ว้าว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 อ่าไส้ไก่ไม้แตกนะครับของผมโอ้โหกับปลานิลไส้สวยไปท้อนะครับ
ด้วยนะครับ
โอ้โห สวัสดีนะครับ สวัสดีอ่าคนดูที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe โอเคเตรียมของผสมเหยื่อตีเบ็ดดีกว่า วันนี้จะได้ปลาหรือเปล่าโอเคครับ ว่าแล้วลืมอะไรอ่ะ ลืมขากล้อง นี่แหละ คนเดียวอ่ะ
พา ฝันเดินทางไกล เจอที่เมืองแห่งใหม่ เมืองที่รอยยิ้มพลางดังช้าง ทอง ฟ้าเป็นกำลัง พื้นน้ำคอยกอดฉัน ในสักวันที่อาจเหนื่อยล้า
เบ็ดที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็นจีนุเบอร์สามถึงเบอร์สี่นะครับ เพราะเราเน้น ปลารวมนะครับ อาศัยผิดคิวนะครับ ง่ายๆแต่ถ้าตกปลานิลก็เบอร์สองเบอร์สองเบอร์สามได้แล้วแต่ปลาหนาตัวนะครับ คันที่ใช้ส่งเหยื่อวันนี้ก็จะเป็นผู้สนับสนุนหลักนะครับร้านอุปกรณ์ตกปลาเฟรนฟิชชิ่งนะครับเป็นคันลิสคาร์บอนนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นแบงค์ครอสนะครับพันเกลียว เป็นคันตกปลาเก็ตนะครับตอนนี้ผมใช้อยู่ยี่สิบ เจ็ดสิบและสิบ สี่สิบนะครับก็ไม่แข็งเกินไปไม่อ่อนเกินไปนะครับเอ็นที่ใช้ก็หมายหน้าหาดแบบนี้นะครับก็ไม่จำเป็นที่ต้องใหญ่มาก ก็ใช้แค่สิบห้าปอนด์ง่ายๆนะครับก็เป็นเอ็นของยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งแหละแต่เขายังไม่เข้านะครับก็ รอกก็แล้วแต่นะครับเบอร์ สองพัน สามพัน สี่พัน แล้วแต่ จับคู่ไปก็โอเคไม่พูดมากทำเพลงแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปผสมเหยื่อกันเลย
ก็เดี๋ยวเรามาผสมเหยื่อในการตกปลารวม ง่ายๆนะครับสูตรสองคนสายโหด ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้
อืม
ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับก็ผสมง่ายๆใช้งานง่ายมากนะครับก็เราก็ แกะถุงนะครับ อ่านี่เทือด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 เลย ก็ เทใส่ถังภาชนะเลย ปึ้ม อุ้ย นี่ ผมจะผสมใช้ก่อนนะครับครึ่งถุง เพื่อง่ายๆในการคลุกเคล้านะครับ <coughs> ผสมเสร็จแล้ว เออ
ครับอเล็กมาตกปลาไหม
อืม เอาน้ำใส่เข้าไปเลย
เอาไหม
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
อเล็กดูดิ
ผสมน้ำให้พอหมาดนะครับ
อเล็กดูดิดูน้ำดิน้ำไหม
ไม้แรกก็จะต้องตีฟุ้งๆ
มาละ
อาศัยในการอ่อยด้วย อาศัยในการเรียกปลาให้เข้ามาโฉบเหยื่อได้ไวขึ้นนะครับ
อืม
ก็โอเคเราผสมน้ำให้พอหมาดแล้วผมก็จะผสมประมาณนี้นะครับ
ไอ้นุบนลังนอนเนาะ
คือแบบบีบหนึ่งกรัมปุ๊บเหยื่อจะแน่นเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมแน่นมากนะครับ
ผมขอไป
บีบทีเดียว
มันลบออกมาแล้วกัน
นี้นะครับ
ประมาณหนึ่งวัน
แล้วก็ สินค้านำเสนอตัวใหม่
เปิดให้
น้องใหม่ไฟแรง
มันสามตอนนี้
น้องใหม่ไฟแรงลดความระแวงในการกินของปลานะครับ ก็จะเป็นหัวเชื้อผง เพียงแต่งนะครับ อ่าตัวนี้ใส่
นี่ไปหาหมอ ทำงานมัน
อัตราส่วนนะครับในซองนี้นะครับ ก็ลำบ่มหนึ่งถุงนะครับต่ออัตราส่วน
เป็นอย่างนี้นะหาหมอบ้าน
นี่หนึ่งซองนะครับก็วันนี้ผมใส่ไปครึ่งถุงด้วยเดี๋ยวเราก็ใส่ตรงนี้ครึ่งซอง
ห้อง น่ากลัว
ใส่ไปเลยนะครับ ตัวนี้ลดความระแวงของปลานะครับ
สามารถ มาเป็นร้อยนะ
บางทีปลามันเคี่ยวเหยื่อหอมแล้วก็ต้องเอาคราวเข้าไปดับ
เป็นร้อย
ตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับพวกไฮเกรด ก็เดี๋ยวเราใส่ไปเลยครึ่งถุง
คงต้องลอกนาไว้เลยในบ้านแล้วล่ะ ห้าม
ใส่ไปเลยนะครับ เอ้ยอันนี้บังป่ะ นี่
มันไป
นี่นะครับ
ลงจักรในโรงไฟฟ้า
ใส่ไปแล้ว และไอตัวที่เหลือ เหลือตรงนี้ครับเราก็จะเก็บไว้ นี่ครับก็รูดซิปเก็บไปเลย
ตายเมื่อเด้งจะ
ก็เก็บไว้ผสมกับไอส่วนที่เหลือนี้นะครับ ตะกั่วตะกร้อนะครับแล้วก็ตามด้วยลูกปัดเล็กๆเม็ดเล็กๆนะครับนี่เป็นไงลูกปัดลักษณะแบบนี้เอ้าล่วงไปอีกแล้วเอ้างงอะสิว่าอะไรบ้างอยู่นี้นะครับแต่ก็อยู่ในช่วงขั้นตอนการผสมเหยื่อแล้วกัน ก็ใส่ลูกปัดเข้าไปนะครับแล้วก็ตามด้วย ตัวเบ็ด นะครับลูกหมุนและตัวเบ็ดนะครับที่เราได้มัดไว้นะครับอุปกรณ์ ในวันนี้เราจะเล่นงานบรมก็ใช้ไปเลยนะครับจีนุเบอร์สี่ นะครับเบอร์สี่หรือเบอร์สามนะครับ มารวมกับกลึงนิดๆหน่อยๆเผื่อยี่สกวันจันทร์มา หมายหน้าหาดนี้นะครับไม่จำเป็นต้องใช้เอ็นใหญ่นะครับ หน้าหาดโล่งๆนะครับจีนุเบอร์สี่ก็อยู่นะครับยี่สกไซส์สิบไซส์สิบเอ็ดว่ากันไป อ่า เบอร์เอ็นก็สิบห้าปอนด์ก็อยู่ครับสิบห้าปอนด์ยี่สิบปอนด์อยู่หมดครับ ก็จะมันแล้วแต่สภาพหน้างานตรงหมายที่เราออกแต่ละครั้งครั้ง นี่เราก็จะมัดลักษณะแบบนี้ครับ อืม นี่นะนี่เสร็จแล้วนี่นะครับฤดูนี้ก็เป็นฤดูปลาวางไข่ฤดูน้ำแดง ใช้ตัวเป็นตัวเดียวนะครับขอเดียวเกี่ยวปาก เสร็จแล้วเป็นลักษณะนี้มันก็จะวิ่ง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 อย่างนี้นะครับ ก็เป็นงานก้ำกึ่งก้ำกึ่งนิดๆงานประรวม นะครับสองจิตสองใจจะตกปลานิลหรือจะตกปลารวมนะครับแต่ถ้าปลาไหนเข้าก็เดี๋ยวค่อยปรับแผนกันว่าไปก่อนเบื้องต้นก็มัดอุปกรณ์แบบนี้ไปก่อนนะครับสำหรับการมาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำแม่ท้อ นะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นี่เป็นไงล่ะ สวยนะครับโอ้โหจับคู่ลิตคาร์บอนพวกนี้ สุดยอดลอกไซโคลนะครับ นี่
การปั้นเหยื่อใส่ก้อก็ง่ายๆมากไม่มีอะไรเลยพอเหยื่อเราผสมมาแบบหมาแล้วเราก็นี่นะครับใส่เข้าไปเลยบีบไปหนึ่งที่นะครับ
ตั้งแต่เป็นโหล
ก็สองที่นะครับ
อ๋อดูเดือดมันก็มีกันได้ของพวกนี้
แล้วก็ ให้มันอยู่ตรงกลางนะครับผมก็จะเอา แกนในบีบแน่นๆครับด้านนอกก็หลวมๆเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
อันนี้น่าจะจัดจ้านนะ
ก็ สินค้าตัวเด็ดเลยทีเด็ดของเราเลยในการตกปลาครั้งนี้ก็จะเป็น สินค้าตัวใหม่อีกแล้วนะครับเป็นมันหมักหมายแตกนะครับผลิตจากมันหมูร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับใช้เกี่ยวในการตาเบ็ดนะครับ
น้ำ
มันหมูตัวนี้นะครับในซอง มันก็จะเป็นมันชิ้นใหญ่ๆบักเอกเลยนะครับ
อือฮะ
ก็จะเป็นมันลักษณะก้อนบักเอกไปเลย ก้อนใหญ่ขนาดนี้นะครับก็เดี๋ยววันนี้เราใช้ตาเบ็ดเล็กเราก็ซอยให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แต่สำหรับ นานๆอะไรที่ซื้อไปตกยี่สกก็เกี่ยวได้เลยอิซูมาเบอร์สิบสอง สิบสามเกี่ยวได้เลยนะครับ
ถึงเอาเบสทำหลังมาแล้วนะ
ให้เหมาะกับการเกี่ยวตาเบ็ดนะครับ ก็วันนี้เราใช้เบ็ดเล็กเราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กผมก็ได้หั่นไปแล้วเรียบร้อย
ปั้นเลย
เพราะนี่เดี๋ยวเกี่ยวก่อน
ก็ได้ละเองนะครับ
แค่การเกี่ยวก็ง่ายๆนะครับไม่ยาก
อืม มันไปทางไหน
ไป นี่ เกี่ยวไปเลย
อ๋อ
บึ้ม
โอ้ มาเดินใส่ไก่ มาเลยเลย
นี่ เสร็จแล้วเรียบร้อยเราก็จะได้เหยื่อลักษณะนี้ที่จะนำไปตกปลาในวันนี้นะครับนี่ครับ
เดี๋ยวพ่อไม่เห็นเห็นเธอก็เห็นเป็นรอบสองรอบ
นี่นะครับลำโบหมายแต่งครับเกี่ยวด้วยมัน
ยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ ฝัน มันยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ ลม ซัดฝนเข้ามา ไม่นานก็คงจะซา แค่เตือนหัวใจว่าอีกไม่ไกล